ถ้านึกถึงแหล่งอัญมณีที่มีชื่อเสียงแพร่หลายไปทั่วโลก หรือว่าเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งทางบกและทางทะเลแล้วล่ะก็ คงต้องนึกถึงจังหวัดจันทบุรีอย่างแน่นอน เพราะว่าเมืองจันทบุรีนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีอายุอานามมากว่า 2,000 ปีเลยทีเดียว รับรองว่าในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักอีกแง่มุมหนึ่งของเมืองจันทบุรีเมืองนี้ใน View Finder ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ View Finder ครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้ครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่เมืองจันทบุรีครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติและยังมีวิถีชีวิตความเป็นมาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆหลายท่านนะครับอาจจะคิดถึงแค่ว่ามีเงาะอร่อยมีทุเรียนอร่อยหรือไม่ก็มีพลอยแต่ที่จริงแล้วที่นี่มีความเป็นมาที่ยาวนานกว่านั้นและน่าสนใจมากๆเราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ
แน่นอนครับว่าความเชื่อและเรื่องราวความศรัทธาของคนที่นี่คงไม่ต่างจากที่อื่นมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้ดูแตกต่างและโดดเด่นกว่าที่อื่น ก็น่าจะเป็นเรื่องราวเก่าๆในอดีต ที่ชาวบ้านหรือคนเมืองจันทร์ที่นี่ยังคงช่วยกันรักษาให้เป็นเรื่องราวน่าจดจำและมีคุณค่าแก่ลูกหลานของเรานั่นเอง
เอาละครับสำหรับย่านที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นย่านเก่าแก่ของเมืองจันทบุรีนะครับที่มีชื่อว่าย่านท่าหลวงครับหรือชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เขาบอกว่าย่านนี้นะครับมีความเป็นมาเก่าแก่เป็นร้อยปีเลยทีเดียวบ้านหลังนี้ครับเขาบอกว่าเป็นบ้านของหลวงราชไมตรีบิดาแห่งยางพาราภาคตะวันออกแหมเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถ้าใครสงสัยนะครับว่าชุมชนแห่งนี้นะครับมีความสำคัญกับเมืองจันทบุรีอย่างไรเดี๋ยวเราลองย้อนไปดูกันดีกว่าครับว่ามีความสำคัญยังไง
ย่านท่าหลวงในอดีตเมื่อประมาณ 100 ปีมาแล้ว เคยเป็นศูนย์กลางการค้าและความเจริญของเมืองจันทบูรณ์ต่อมาชุมชนริมน้ำที่เคยคึกคักเต็มไปด้วยการสัญจรคมนาคมขนส่งทางน้ำและการค้าทางบกก็ค่อยๆลดบทบาทความเป็นย่านการค้าลงในช่วงประมาณ 30 กว่าปีที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ไฟไหม้ถนนสุขาภิบาลในปี 2533 ประกอบกับการเกิดขึ้นของตลาดใหม่หลายแห่ง ก็ได้ทำให้ความเจริญ ค่อยๆขยายตัวจากฝั่งริมน้ำเข้าสู่ย่านตัวเมืองในปัจจุบัน หลังจากนั้นวิถีชาวชุมชนริมน้ำถนนสุขาภิบาล ก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนความสำคัญจากศูนย์กลางย่านการค้ามาเป็นศูนย์กลางย่านวัฒนธรรมของชาวเมืองจันทบุรีในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ
จุดตรงนี้ครับเมื่อก่อนนี่นะครับเคยเป็นท่าน้ำชื่อว่าท่าน้ำประชานิยม จะเป็นท่าน้ำที่มีผู้คนเนี่ยนะครับมาใช้กันอย่างมากมาย ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเคยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆชุมชนจันทบูรณ์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาจะรวมกัน 3 เชื้อชาติด้วยกัน ก็คือเชื้อชาติไทย เชื้อชาติยวน เชื้อชาติจีน ซึ่งผู้คนที่นี่ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาก็จะนับถือกันอยู่ 2 ศาสนา นั่นคือศาสนาพุทธและก็ศาสนาคริสต์ซึ่งทำให้ที่นี่มีโบสถ์คริสต์ที่มีความสวยงามมากๆครับนั่นก็คือโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับชุมชนจันทบุรีครับ
ที่นี่เป็นบ้านเรียนรู้ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ เป็นเรื่องประวัติความเป็นมาของชุมชนรวมทั้งกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นกระบวนการฟื้นฟูชุมชน
เหมือนว่าเราเก็บข้อมูลเก่าๆของบ้านเรือนแต่ละหลังไว้ว่าเป็นยังไงเพื่อจะได้เอามาเป็นที่มาของการอนุรักษ์ซ่อมแซมให้เหมือนของเดิม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ในหลวงมาตรวจราชการแล้วก็ถนนเส้นนี้คือถนนหน้าบ้าน
อ๋อ มีมานานละริมน้ำ
ค่ะ
เมืองจันทบุรีเนี่ยครับเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากๆครับตั้งแต่สมัยอยุธยาไล่มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์และมีช่วงหนึ่งครับถือว่าเป็นช่วงที่เป็นไฮไลท์มากๆนั่นก็คือช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดครอง ยึดเมืองจันทบุรีเป็นตัวประกันตั้งแต่สมัยกรณีพิพาทปี 2436 ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสในกรณีของดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ
กรณีพิพาทด้วยเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงระหว่างประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศสซึ่งในครั้งนั้นฝรั่งเศสได้กล่าวหาว่าไทยรุกล้ำเข้าไปในดินแดนอาณานิคมแต่ฝ่ายไทยได้แก้ว่าดินแดนนั้นเป็นของไทยแต่ฝรั่งเศสต่างหากที่บุกรุกเข้ามาฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องขัดขวางเมื่อการโต้เถียงไม่เป็นที่ตกลงปรองดองกันแล้วฝรั่งเศสจึงใช้อำนาจโดยการส่งเรือรบเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพระยาจึงทำให้เกิดการปะทะกันด้วยอาวุธในครั้งนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามคุณภูริไปหาคำตอบกันเลยครับ
ที่มาที่ไปของตึกแดงนี่มันคืออะไรฮะ
มันเกิดในรัชกาลที่3ของไทยเรานะครับและฝรั่งเศสก็มามีปัญหากับเราแล้วก็เข้ามายึดเราถึงได้มาสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาเพื่อที่เป็นกองบัญชาการของมัน
สมัยนั้น ครับ แล้วมีร่องรอยของประวัติศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่ข้างในบ้างไหมครับ
มีครับมีครับ
อันนี้อะไรครับคุณลุง
ปืนใหญ่ครับของฝรั่งเศสครับ
แล้วมันอยู่ที่นี่ได้ครับ
ตอนที่เขาจะกลับประเทศหาไม่พบเพราะว่ามันจมทะเลอยู่ในแม่น้ำจันทบุรีนี่เอง
อาจจะเป็นว่าในระหว่างที่เขามายึดเนี่ยมันมีการต่อสู้กันแล้วมันอาจจะหล่นตกมาในทะเลแต่เรามาเจอตอนหลัง
ครับครับ ครับครับ ครับ
ที่อ่านนี่นะครับบอกว่านี่เป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับเป็นตาประทับของปืนใหญ่ของ ของฝรั่งเศส เห็นเขาบอกว่ามีความอัศจรรย์เกิดขึ้นในห้องนี้ด้วยมันคืออะไรครับ
สีที่ทาไว้นี่นะครับมันลอกนะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้แหละครับไม่ลอก
อ๋อนี่คือเป็นพักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ลุงคิด
ความ ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้นี่ตรงนี้เหมือนเป็นเหมือนผมที่มันเป็นรอยขึ้นมานี่เกิดขึ้นเองเหรอครับหรือเขาทำขึ้นมา
มาครับเป็นผมขึ้นมาเองครับไม่ใช่มีใครวาดไม่ใช่อะไรเลย
จากการต่อสู้ในครั้งนั้นประเทศไทยไม่อาจต่อสู้กับฝรั่งเศสในทางอาวุธได้ทำให้เราต้องหันมาเจรจาด้วยวิธีสันติเราจึงต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนให้กับฝรั่งเศสไป ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยยอมถอยกำลังออกจากจันทบุรีในปี 2447 ทำให้เป็นเวลา 11 ปีที่จันทบุรีถูกยึดเป็นเมืองตัวประกันทิ้งไว้ซึ่งรอยอารยธรรมของฝรั่งเศสซากปรักหักพังของกองบัญชาการรวมไปถึงสถานที่อีกที่หนึ่งครับที่เขาเอาไว้จองจำนักโทษชาวไทย นี่แหละครับสถานที่นี้มีชื่อว่าคุกขี้ไก่ครับก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยใช้เป็นที่คุมขังนักโทษคนไทยซึ่งต่อต้านฝรั่งเศสก็จะถูกจับมาขังที่นี่เขาบอกว่าเป็นคุกที่ทรมานมากๆด้านบนเนี่ยเขาจะเลี้ยงไก่ไว้อาจจะมีเป็นแคร่แล้วก็เลี้ยงไก่ไว้ข้างบนแล้วให้ไก่เนี่ยอุจจาระมาใส่นักโทษที่อยู่ข้างล่างนี้ก็ถือว่าเป็นคุกที่ทรมานมากๆถ้าเผื่อใครคนไหนนะครับอยากจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะฮะแล้วก็จะมาเรียนรู้ว่าเรามีความเป็นมายังไงจันทบุรีมีความสำคัญยังไงรับรองว่ามาที่อำเภอแหลมสิงห์แห่งนี้แล้วคุณจะได้ความรู้กลับไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะทำให้เรารักชาติกันมากขึ้นก็ลองแวะมาดูได้ครับที่อำเภอแหลมสิงห์ครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิงห์ บาร์บีคิวพลาซ่า
ที่จันทบุรีแห่งนี้นะนอกจากจะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วนะครับที่นี่ยังมีเรื่องราวของวิถีชีวิตในยุคปัจจุบันที่น่าสนใจมากอีกด้วยคนที่นี่ครับเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่อย่างพึ่งพิงกับธรรมชาติฉะนั้นที่อโลฮาโฮมสเตย์แห่งนี้ครับเขาจึงมาให้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยนะครับได้มาเรียนรู้ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงเราไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอยใช่ไหมครับแห่งอโลฮาโฮมสเตย์
ครับใช่ครับ ครับผม
ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่คืออะไรฮะ
อันนี้ก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นนากุ้งเก่าอะครับ
อันนี้เลี้ยงอะไรครับพี่
อันนี้เป็นกระชังปลากระพงอะครับ
อ๋อนี่เราก็เลี้ยงปลากระพงด้วย
ใช่ครับ
เอ้ยนี่อะไรฮะ
นี้เหยี่ยวแดงครับผม
นี่เหยี่ยวแดงนี่เขาอาศัยอยู่แถวนี้ฮะ
ใช่ครับก็คือเขาจะหาอาหารอยู่แถวบริเวณเนี้ยครับ
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวผมจะไปสัมผัสเหยี่ยวใกล้ๆแล้วผมอยากจับปูแบบเอาไปกินเลยได้ไหม
โอ้โหได้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาเที่ยวแบบโฮมสเตย์มันๆอย่างนี้นี่เองเราไปลุยกันเลยดีกว่า
อ่าครับ
ไปลองดู ไอเหยี่ยวพวกนี้นี่มันมาเองตามธรรมชาติเหรอครับ
ใช่ครับหาอาหารอยู่บริเวณเนี้ยครับ
เราไปดูใกล้ๆได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับ
อันนี้นี่เขาอยู่ที่นี่เป็นประจำเลยป่ะครับเหยี่ยวพวกนี้
ก็หากินอยู่บริเวณเนี้ยนะครับตลอดเลยครับ
อ๋อแล้วคือชาวบ้านเราก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ป่ะครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
อันนี้นี่ถือได้ว่าเราร่วมมือร่วมใจกันทั้งหมู่บ้านเลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว
ก็ทุกคนก็จะช่วยกันดูแลครับ
แสดงว่าเขามีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมเขาถึงอยู่ในบริเวณนี้
ใช่ครับเขาก็จะหาปลาทะเลกินอยู่แถวเนี้ยแหละ
อันนี้จะเป็นผลจากการที่เราใช้แนวคิดในการทำการประมงแบบที่ไม่ใช้สารเคมีอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเราทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะครับเป็นชาวประมงจับกุ้งจับปูขายเป็นอาชีพ
ก็คือเราคิดว่าถ้าธรรมชาติมันยังสมบูรณ์อยู่เราก็ยังจับมันขายได้ตลอด
อ่าใช่ ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งการทำเป็นอุตสาหกรรมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อเราช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติธรรมชาติก็จะให้คืนกลับกับเราเอง
ใช่ครับ
สังเกตได้จากความอุดมสมบูรณ์ที่เห็นนะฮะมีเหยี่ยวแดงมากมายแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีปู
ใช่ครับเป็นปูทะเลเนี่ยครับ
ทะเลเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปขุดปูดูครับว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์อย่างที่ว่าจริงหรือเปล่า
อ่า
ไปกันเลย
โอเคครับ
ครับ ปูมันอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อมีหน้า
ครับ ปูอยู่ในเนี้ยครับ
อันนี้คือปูดำใช่ไหม
ชื่อเรียกหลายชื่อค้รับแล้วแต่
เฮ ย เดี๋ยวก่อน กว่าจะได้กินปูตัวหนึ่งนี่มันยากลำบากมากเลยนะครับ
เนี่ยครับโดนแล้ว
โดนแล้วอ้าวนี่ โอ้โหโอ้โหอย่านะ คือวิธีการเราเวลาเราเกี่ยวมันขึ้นมามันจะเกี่ยวโดนตรงไหนฮะพี่
เสียงดังแก๊กมันจะโดนกระดองถ้าเสียงไม่ดังแก๊กมันจะโดนแถวเนี้ยถ้าไปแหย่มันมากมันจะตาย
อ๋อ อ๋อ โอเคอันนี้ หนีตากล้อง เงี้ย ได้แล้ว นี่ครับนี่คืออาหารที่โลฮาโฮมสเตย์จัดไว้ให้เราซึ่งผมไปจัดมาด้วยตัวเองฮะโอ้ นี่คือเสน่ห์ของการมาอยู่โฮมสเตย์แบบนี้ครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขาได้เลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงสัตว์ทะเลไว้แบบธรรมชาติมาอยู่โฮมสเตย์มันดีอย่างนี้นี่เอง
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม นี่แหละคือเสน่ห์ของการใช้ชีวิตแบบพื้นบ้าน เรียกได้ว่าความเชื่อที่เคยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่รุ่นลูก กับการอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ ถือว่าพวกเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนั่นเองครับ
อากาศสบายมาก ๆ เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะครับที่นี่นี่นะครับมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีวิถีชีวิตที่งดงามที่จันทบุรีเนี่ยก็มีรีสอร์ทเก๋ๆน่ารักน่ารักมากมาย เหมือนอย่างที่ที่ผมกำลังอยู่ที่แห่งนี้ครับ บ้านตุ่ม Village and Resort ครับ
นอกจากที่นี่จะมีหาดสวยๆ อย่างหาดเจ้าหลาว ให้เราเดินทอดกายรับลมทะเลกันแบบชิลๆแล้วนะครับ รีสอร์ทที่นี่ต้องบอกว่าตกแต่งออกแบบเน้นความน่ารักเก๋ไก๋เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศชายทะเลให้มากที่สุด และบ้านตุ่มรีสอร์ทแห่งนี้ก็เกิดขึ้นโดยอาตุ่มชลิต ดารานักแสดงมากความสามารถที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ
บรรยากาศยามเย็นของหาดเจ้าหลาวเนี่ยนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆ เดี๋ยววันนี้อาจจะหมดเพียงเท่านี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปนอนเก็บแรงครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้า ผมต้องตื่นแต่เช้า เพื่อจะไปสถานที่ที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบุญวาสนา คุณจะต้องไปสถานที่แห่งนี้ครับ จะเป็นที่ไหนนั้นผมขออุบไว้ก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิงห์ บาร์บีคิวพลาซ่า อีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อและแรงศรัทธาที่มีต่อชาวบ้านที่นี่นะครับ การได้มานมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชกูฏนั้น เปรียบได้กับการได้เข้าเฝ้าองค์พระศาสดา ซึ่งถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ จะประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง จึงทำให้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางหลั่งไหลขึ้นมากราบไหว้นมัสการกันเป็นจำนวนมาก ลองมาดูกันครับ ว่าเพราะอะไรและทำไมถึงได้ทำให้พวกเขาศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มากขนาดนี้
ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 นาฬิกานะครับ ฟ้ากำลังจะสว่างแล้วนะฮะ สิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นแรงศรัทธาของคนไทยมากมายนะฮะที่เขาเดินขึ้นมาเพื่อจะไปกราบนมัสการพระบาทหลวง บนยอดเขาคิชกูฏ ระหว่างทางเดินขึ้นครับเขาก็บอกว่าให้เราโปรยดอกไม้อันนี้นะฮะเพราะเขามีความเชื่อว่าเป็นการขอขมาเจ้าแม่ธรณี อันนี้ทำเป็นผ้ายันอะไรครับหลวงพ่อ
พยัญนางกวักเจ้าค่ะ กวักมั่ง
นางกวัก
ที่เราไปค้าขายพวกค้าขายเนี่ยเอาไปติดหน้าบ้านหน้าช่องเขาเรียกว่าพยัญโภคทรัพย์
โภคทรัพย์
เนี่ย
ขอสักใบนะครับ
ได้เอ้คุณโยมเป็นดาราวะเนี่ย
ครับผม
อาตมาก็เคยเห็นอยู่
ครับ
อาตมาก็แฟนหนังเหมือนกัน
โอ้โมทนาครับ
แฟนละครเหมือนกัน
สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยการที่เรามาเคาะระฆังแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเคราะห์กรรมต่างๆเนี่ยออกไป จริงๆก็ เป็นเรื่องของความศรัทธาผมว่าถ้าเผื่อเราศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในการทำความดีสิ่งต่างๆที่เป็นเคราะห์ของเราเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีก็เป็นเรื่องของกำลังใจ ตลอดสองข้างทางของการที่เราเดินขึ้นมาบนนี้นะครับจะมีพระพุทธรูปหรือไม่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาต่างๆเนี่ยนะครับให้เราได้ นมัสการตลอดทางเพื่อจะชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ก่อนที่เราจะเดินขึ้นมานมัสการพระบาทหลวงข้างบนนี้ครับ แล้ว
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตรงนี้นี่เขาบอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการกันนะครับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเหมือนหิน ก้อนใหญ่ๆนะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นรอยพุทธบาทเป็นเหมือนบาทคว่ำอยู่แล้วก็บอกว่าถ้าดูดีๆเนี่ยหินก้อนนี้เหมือนจะลอยได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
พุทธปาทัง สัจจะ คาระเวนะ วันทานะ นะมามิหัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา ต่อรอยพระพุทธบาท ขององค์สมเด็จพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการบูชานี้
สำหรับที่มาเรื่องชื่อเขาคิชกูฏนั้นในตำนานศาสนาพุทธได้กล่าวไว้ว่าเขาคิชกูฏอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงราชคฤห์แปลว่าภูเขาแร้งกระพือปีกมีคันธกุฎีอยู่บนยอดเขาและเคยเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าในอดีตเป็นความดำริของพระครูธรรมสรคุณซึ่งเป็นกรรมการและเป็นหลักในการพัฒนาพระบาทพลวงตั้งแต่พุทธศักราช 2515 ได้เสนอใช้ชื่อพระบาทเขาคิชกูฏเหตุผลเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธที่พุทธศาสนาเจริญกว่าเมืองไหนๆแม้กระทั่งประเทศอินเดียจึงน่าจะใช้ชื่อนี้เป็นที่ระลึกถึงพระบรมศาสดาซึ่งในทุกๆปีนะครับจะมีพิธีเปิดและพิธีปิดในการขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท ตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำเดือน3ของทุกปีก็น่าจะประมาณปลายเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมรวมระยะเวลาแล้วก็แค่2เดือนเท่านั้นครับ
ทองหรือยังครับพี่ชาย
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในวันนี้ครับคือผมเห็นแรงศรัทธา
ปิดแล้วเนาะ แต่อันดับแรกก็คือเราต้องได้เข้าไปปิดทองนะมาเรียบร้อย
ของพุทธศาสนิกชนที่เขารู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาอยากจะขึ้นมากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทหลวงที่นี่
ที่ในลานพระบาท อันแสนงาม
ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผมคิดว่าผมรู้สึก
ในโลกสามเย็นชื่นกว่าอื่นใด
มีบุญมากๆที่ผมได้ขึ้นมาที่นี่สักครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะเข้าสู่ยังลานพระบาทกรุณาถอดรองเท้า
นอกจากจะได้บุญในการมากราบนมัสการแล้วเนี่ยบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วครับ
กรุณาถอดหมวก นะให้เรียบร้อย
สวยงามมากๆผมถือว่าจังหวัดจันทบุรีนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เพื่อ ถวายความเคารพต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งครบจริงๆมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล
สถานที่อันประเสริฐ สถานที่กำเนิดซึ่งรอยพระพุทธบาท
คุณสามารถไปเที่ยวริมทะเลและมีรีสอร์ทเก๋ๆให้คุณได้คุณสามารถไปสัมผัส
เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีด้วย
วิถีชีวิตของชาวประมงชายฝั่งว่าเขาทำกันยังไงรวมถึงคุณสามารถไปศึกษาท่องเที่ยวแหล่งประวัติศาสตร์ต่างๆที่มีความเป็นมาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติไทย
นะซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์ นี่แหละครับ นะเป็นที่พึ่งของเราชาวพุทธอันศักดิ์สิทธิ์ ภัยโลกลุกทุกไร้ใจเราทำบุญแล้วกุศลก็หนุนบุญก็นำ
รวมถึงรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ ที่ทำให้เมืองจันทบุรีอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
พบแต่ความร่มเย็นเป็นสุขใจ
มาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไปจะได้
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ บาร์บีคิวพลาซ่า
รูปหล่อกล้ามใหญ่